ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็วันที่31เดือนธันวาเนาะ พรุ่งนี้ก็จะปีใหม่แล้ววันนี้ก็ ถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้จะทยอยเพาะเมล็ดพันธุ์พริกเนาะพันธุ์พริกก็จะมีซูเปอร์ฮอต ซูเปอร์ฮอตจากในซองแล้วก็ในกล่อง แต่วันนี้จะทยอยเพาะในกล่องก่อนในซองเก็บไว้ก่อนแล้วก็พริกขี้หนูสวน ขี้หนูสวนพันธุ์นี้ แล้วก็ของพริกชี้ฟ้า จะมาทำพริกแห้ง ปกติที่สวนจะมีพริกแห้งของซูเปอร์ฮอตแล้วก็จินดาแดงเนาะ แล้วก็จะมีพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงเก็บเมล็ดพันธุ์ปีที่แล้ว ปีนี้ต้นกล้าตายหมดเจอน้ำท่วมแล้วก็เป็นเชื้อราในดินเนาะอากาศร้อนจัดแล้วก็จินดาแดงที่เก็บไว้เนาะที่เก็บไว้มันจะมีจินดาแดงเม็ด ยาวๆเรียวๆเนาะ ยาวๆเรียวๆสีสวย สีสวยเม็ดเขาก่อนที่จะสุกมันก็จะสีขาว แก้มเขียวนิดนึงไม่ใช่เขียวเข้ม แล้วก็จินดาแดงเม็ดมันจะเท่ากับเม็ด พริกของซูเปอร์ฮอต แล้วก็ จินดาแดง ไม่มีช่อดอก อันนี้เม็ดโตๆ อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์เอง ประมาณนี้ ก็จะใช้ถาดนี้เพาะ ถาดนี้ แล้วก็ใช้ดินเพาะดินทางร้านค้าซื้อจากร้านค้า เดี๋ยวจะใส่ดิน ในถาดนี้ จะเป็นช่องรูนะเพื่อว่าระบายไอ้เวลาเรารดน้ำดินมันจะได้ไม่แฉะมากแล้วก็ระบายน้ำออกจากถาดนี้เดี๋ยวจะใส่ดินกัน อันนี้เป็นดินเกรดดี พอเมล็ดพันธุ์ดีงอกง่าย นี่ ค่อนข้างราคาจะแพงเหมือนกันแพงเอาเรื่อง บางช็อปก็ 2,000 เยนบางช็อปก็ 1,680 เยนรวมภาษีบางช็อป ก็ 1,800 เยน เดี๋ยวจะเกลี่ยดิน ก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงดินเลย ก็ค่อยๆเกลี่ยนะถ้ามันกระจุกนะบางทีเมล็ดพันธุ์มันกระจุก เมล็ดพันธุ์ถ้าเราใช้ไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นดีที่สุดนะในช่อง แช่ผักธรรมดาเนี่ย ตู้เย็นธรรมดา จะหว่านให้ทั่ว ทั่วถาด กดเมล็ดพันธุ์ลงไป คือจะกดเมล็ดพันธุ์ให้มันจมดินนิดนึง แล้วก็จะเอาดินกบพอประมาณ แล้วก็รดน้ำแค่นั้นแหละ การให้น้ำต้องระวังนะ ที่เมืองหนาวไม่เน้นน้ำ ให้ดินชื้นก็โอเคแล้ว ถ้าดินแห้งก็ให้น้ำแค่นั้นนะ เกลี่ยดินนิดนึง พอดีดินเป็นก้อนต้องทุบก่อน ค่ะจะรดน้ำให้ชุ่มเลย จากนั้นก็งดน้ำ ต้องคอยดู แล้วก็จะไว้ในอุโมงค์ อุโมงค์ที่ทำอุโมงค์คลุมพลาสติก คลุมผ้าขาวเนาะ เดี๋ยวจะคลุมโดมก่อน โดมสีขาวพลาสติก นี่เวลารดแล้วทีนี้เมล็ดพันธุ์มันลอย กดลง หรือเอาดินมากบ ไม่งั้นมันเวลางอก มันจะเม็ดไม่ต้นไม่สมบูรณ์ หรือไม่งอกประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ประมาณสัก1 นาที2 นาที ให้ดินเขาระบายน้ำก่อน เดี๋ยวใช้โดมพลาสติกครอบตรงนี้ แล้วก็ไว้ในอุโมงค์ค่ะที่สวนจะใช้ตัวนี้ บางทีไม่มีตัวนี้ก็ใช้ถุงพลาสติก ตัวนี้มันจะดีอยู่อย่าง ตัวนี้มันจะมีที่เจาะรูระบายอากาศรูระบายอากาศ5 จุด แต่ถ้าความชื้นมันเยอะก็เปิดได้ เปิดฝาครอบพลาสติกนี้ออกได้ แต่ถ้าใครไม่มีฝาอย่างนี้ถ้าจะเพาะเนาะ หนังสือพิมพ์หรือกล่องกระดาษก็ได้ คอยปิดให้ดินแค่ชื้นนะ แต่ถ้าดินแฉะเราก็ต้องคอยดู คอยเช็คดินด้วย ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไว้ในอุโมงค์คราวนี้พริกชี้ฟ้า จะทดลองปลูกดูเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหม ลองก่อน เพราะวันนี้ปลูกปีหน้า วันนี้ก็วันที่31เนาะ ทดลองดู มันเป็นเมล็ดพันธุ์เปิดนะ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ เพราะว่าในซองเขาเขียนว่า OP Open วันนี้ก็วันที่ 31ไม่รู้มันจะงอกวันไหน เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เพาะจากซองนี่ค่อนข้างจะนาน นานกว่าเมล็ดพันธุ์เราเก็บเอง นานเป็นอาทิตย์เลยนะ บางทีก็10กว่าวันขึ้น ถ้าเราแช่น้ำห่อผ้าชุบน้ำให้มันเป็นงอกขาวๆเนี่ยเอามาลงดินก็ได้ แต่ที่สวนนะจะลืม พอห่อผ้าชุบน้ำบางทีมันงอกออกมายาวทำให้เมล็ดพันธุ์มัน ต้นกล้าพอเอาลงมาเนาะเมล็ดพันธุ์นะมันก็ตาย ก็เลยจะไม่ค่อย ห่อผ้าชุบน้ำงอกไม่งอกอะในดินนั่นแหละ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นประมาณนี้ เขาเขียนว่า1 กรัม 1 กรัมถ้ามันงอกจริงๆก็100กว่าต้นกล้าเลยนะ เกือบ200เลยแหละ อันนี้จะใช้กระถางแบบนี้ให้ดูกระถาง ด้านหน้าด้านหลัง ประมาณนี้จะใช้ดินกบ แล้วก็ติดฉลากของ เมล็ดพันธุ์ด้วย ไม่งั้นลืม แต่จะให้น้ำนิดนึง แล้วก็จะงดน้ำเหมือนกับพริกซุปเปอร์ฮอตนี่แหละ ที่เพาะไป แค่นี้ ให้พอประมาณ อันนี้จะเป็นดินเกรดรองนิดนึง ถุงละประมาณ 1,000 เยน เมื่อกี้เนี่ย ก็ 1,800 เยนเนาะ อันนี้จะลดเกรดลงมานิดนึง ก็โอเค เป็นดินแบบสำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์ ผัก ถ้าดินต้นกล้าก็อีกแบบหนึ่งนะ ช่วงที่เราย้ายต้นกล้าก็จะใช้ดินอีกแบบหนึ่ง เพราะญี่ปุ่น เขาจะ มีการเขาเรียกอะไร แยกระดับของเรื่องดิน ค่ะจะใส่ถาดนี้ ถ้าใช้ตัวนี้ครอบมันต้องใช้ถาดนี้ มันจะสมดุล เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบดีไซน์มาสำหรับถาดนี้ ถ้าครอบตัวนี้โดยตรงเนี่ย อากาศมันเข้า ความหนาวมันยังมี มันไม่อบอ้าวเหมือน ถาดนี้ จินดาแดงจะบี้ออกก่อน บี้เมล็ดพันธุ์ออกก่อน แล้วค่อยหว่าน เมล็ดพันธุ์ที่ขยี้ออกมา เดี๋ยวจะเอาเปลือกออกก่อน จะหว่านลงเลย ถ้ามันกระจุกเราก็เกลี่ยเกลี่ยออกเนาะ นี่ถ้างอกออกหมดก็ประมาณ 700-800 ต้นนี่แหละ หรือจะพัน บางทีมันงอกออกมาต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็ไม่เอานะ เอาต้นที่โอเคนะ ประมาณนี้ กดลงไป ตรงนี้ไม่ค่อยมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็ย้ายมาประมาณนี้ บางทีขึ้นมันขึ้นเบียดกันมาก ก็จะถอนออกนะ ถอนออก ถอนออกเพื่อมันให้มันโตเนาะ พอโตสมบูรณ์ก็ย้ายต้นกล้าไป อีกกระบอกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาดินกลบ โอเค เดี๋ยวจะรดน้ำ แล้วก็ใช้ ตัวครอบพลาสติกครอบ แล้วก็ไว้ที่อุโมงค์ เหมือนพริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอต เหมือนกัน ค่ะอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ พริกกะเหรี่ยง ก็จะเพาะเหมือนกันเลย หว่านลง ตรงกระถางนี้ เผอิญ ต้นกล้าใช้ไม่เยอะ ก็เลยใช้กระถางเล็กๆเนี่ย เพาะออกมาก่อน เมล็ดพันธุ์เก็บไป2 ปีก่อนไม่รู้จะงอกปะ ไม่ได้แช่น้ำไว้ จริงๆแช่น้ำอุ่นไว้ก็ดีนะ ประมาณนี้ ค่ะจะแปะป้ายทุกครั้งนะ เดือนแล้วก็วันที่ที่เราเพาะไป ถ้าแบบมันไม่งอกหรืองอกช้าเกินกำหนด เราจะได้ เพาะใหม่ไล่ๆตามกันมันจะได้ทันเวลาประมาณนี้ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ เดี๋ยวแกะเมล็ดออกจากซองก่อน จะลองเพาะ2 ซองก่อน ถ้ามันน้อยไปอาจจะเป็น3ก็ได้ คิดว่า2 ซองก็โอเคนะ ถ้า3มันจะหนาไปเผื่อ ทยอยเพาะ เผื่อไว้ รอบหลังเนาะ ถ้าเพาะตุ่มเดียวไม่ดี โอเค อันนี้จะเป็นดินเพาะ ราคาก็จะ ต่ำนิดนึงประมาณ600 650 เยนรวมภาษี อันนี้เป็นดินเพาะ โอเคเดี๋ยวจะให้น้ำ ค่ะวันนี้ให้ดูพริกซุปเปอร์ฮอตที่เพาะไปคราวที่แล้วงอกแล้ว งอกแล้ว ส่วนจินดาแดงฟากนี้ยังนี่เมื่อกี้เปิด ฝาครอบ แล้วก็ดูพริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงนี่ก็ยัง ชี้ฟ้านี่ก็ยังไม่งอก แล้วก็พริกขี้หนูสวนยัง นี่ ยัง สรุปพริกซุปเปอร์ฮอตงอกดีดีพี่น้อง นี่ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หนาวหนาวพี่น้อง เนี่ย อุณหภูมิยอดหญ้าหนาวหนาววันนี้-3แล้วที่บ้านนี่ สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าอุณหภูมิ ต่ำสุดถ้าไปอิบารากิตอนนี้เริ่ม3แล้ว3องศาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูพริกที่เพาะคราวที่แล้วปีที่แล้วเนาะ ค่ะเช้านี้วันที่10เนาะ10มกราตอนนี้ก็ประมาณ8โมง8โมงเช้าของญี่ปุ่นเนาะ มาดูพริก ที่เพาะไปคราวที่แล้วอันนี้ชี้ฟ้า ชี้ฟ้าพันธุ์นี้เนาะ วันนี้งอกแล้ว ส่วนกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงยัง เท่าที่สัมผัสกะเหรี่ยงจะงอกช้านิดนึง เดี๋ยวไปดูจินดาแดงที่เก็บเมล็ดพันธุ์เองงอกอยู่ อันนี้จะเป็นจินดาแดง เม็ดที่เขาไม่โตมันจะเม็ดขนาดกับซุปเปอร์ฮอตวันนี้งอกแล้ว งอกแล้วงอกมาแล้ว อันนี้เป็นซุปเปอร์ฮอตซุปเปอร์ฮอตโตยัง เริ่มโตแล้วนะ ใบเลี้ยง ที่ต้นกล้าที่งอกมาก่อนก็เริ่มจะโตแล้ว แล้วก็มีที่งอกมา ใหม่ก็มี วันนี้ก็ประมาณนี้ซุปเปอร์ฮอตงอกดีนะถ้าเทียบกับประเภทพริกขี้หนูเนี่ยซุปเปอร์ฮอตงอกดีมากเลย จินดาแดงก็รองลงมาแล้วก็ ชี้ฟ้านี่ก็โอเค กะเหรี่ยงจะช้านิดนึงเดี๋ยวไปดูพริกขี้หนูสวนเนาะ กะเหรี่ยงจะช้านิดนึง ค่ะถาดนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ ยังไม่งอกยังไม่งอกยังไม่งอกเลย จะช้านิดนึง อันนี้ เดี๋ยวคงงอกแต่รอนานนิดนึง10วันยังไม่งอก อาจจะประมาณ15วัน16วันประมาณนี้นะปะ ถึงจะโผล่ประมาณนี้วันนี้ บรรยากาศในเฮาส์ ก็ประมาณนี้ เริ่มทำความสะอาดแล้วก็ทำชั้นวางนั่นแหละ นี่เก็บทำความสะอาด อันนี้เป็นผักกาดเขียวปีเริ่มงามแล้วนี่ น้ำก็จะหยดเปาะแปะเปาะแปะหนาวอยู่นะ ข้างในเนี่ย อันนี้ก็งาม